เฮลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาแนะนำ status เมืองหลวงต่างๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองไล่ดูเมืองเลเวลหนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ว่า status ต่างๆเนี่ย มันมีอะไรกันบ้าง แล้วเราควรจะยึดเมืองไหนกันบ้างครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตปิดการแจ้งเตือนของสมาชิกก่อนนะครับ กลัวโดนตีครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะด่าเอา เมืองเลเวลหนึ่งเนี่ย จะอยู่ขอบนอกสุดเลยนะครับ เลเวลหนึ่ง เมืองซังอู status เมืองคือ รักษาทรัพยากร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันการโดนปล้นครับ อันนี้เลเวลหนึ่ง เมืองกวางหลิงครับ status เมืองคือเพิ่มความเร็วในการวิจัย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเมืองเลเวลหนึ่งที่น่าสนใจมากเหมือนกันนะครับ เลเวลหนึ่ง เมืองปักไห่ status เมืองเพิ่มความเร็วในการสร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเลเวลหนึ่ง เมืองอันติ้ง status เมืองคือเพิ่มความเร็วในการเดินทัพทั่วไป สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับในการเดินทัพไปตีมอนต่างๆ ฟาร์มต่างๆ แล้วก็อาจจะไปทำสงครามด้วยก็ได้นะครับ หรือเก็บกล่องสมบัติก็ดีนะครับ เลเวลหนึ่ง เมืองตุนหวง status เมืองคือความเร็วในการเก็บทรัพยากรทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ดีมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรามาดูเลเวลสอง เมืองวูไว status เมืองคือความเร็วในการศึกษาแฟ้มบวก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมืองนี้ผ่านครับ ผมว่าอันดับรองๆ เลเวลสองเมืองกุ้ยหยางครับ status เมืองคือเพิ่มความเร็วในการเก็บไม้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้แนะนำให้ตียึดเอานะครับ ว่าไม้เราใช้เยอะ เลเวลสองเมืองกวางหลิง status เมืองคือความเร็วในการเก็บแร่เหล็ก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ใครชอบฟาร์มเหล็กก็ตียึดเอาได้นะครับ สำหรับพวกที่กำลังขึ้นเมืองสูงๆอ่ะมันต้องใช้เยอะนะครับแร่เหล็ก เลเวลสองเมืองเจี้ยนอันครับ status เมืองคือความเร็วในการฝึกทหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมาะสำหรับพวกที่ชอบไปตีหรือว่าโดนตีครับ จะได้ฝึกทหารให้เร็วขึ้นครับ จะได้มีทหารพอใช้ครับเลเวลสองเมืองเหอเจียนครับ status เมืองคือเพิ่มความเร็วในการเก็บทรัพยากรทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าสนใจมากครับเมืองเลเวลสาม หลินจือ ชื่อนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามีเห็ดหลินจือเยอะหรือเปล่าครับ แซวครับแซว status เมืองคือความเร็วในการสร้างป้อมธนูบวก สี่ร้อย ถือว่าสร้างได้ไวนะครับ ถ้าเกิดมี status นี้ เมืองเลเวลสาม เย่เย่ เป็นเมืองที่มีแต่ความสุขนะครับ <laughs> status เมืองคือพลคุ้มกัน เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมืองเลเวลสาม จี้ จี้จี้ครับ status เมืองคือความเร็วในการสร้างป้อมไฟบวก สี่ร้อย ครับเมืองเลเวลสาม เหยียนเหมิน status เมืองคือจำนวนทหารสูงสุดบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมาะสำหรับตีเมืองเป็นอย่างมากครับ ทหารจะได้เหลือๆครับเมืองเลเวลสาม ยูนาน status เมืองคือความเร็วในการผลิตเสบียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมาะสำหรับสายฟาร์มครับ เมืองเลเวลสาม บุเหลงครับ สเตตัสเมืองคือความเร็วในการผลิตทองแดง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้สำหรับสายที่ชอบ อัพทหาร อัพขุนพล แล้วก็อัพอุปกรณ์กันนะครับ เมืองเลเวลสาม เตียงสาครับ สเตตัสเมืองคือพลคุ้ม Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็แหลมไปเลยนะครับ น่าสนใจมาก เมืองเลเวลสาม เจี้ยนเย่ครับ สเตตัสเมืองคือความเร็วในการ เก็บเสบียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็สำหรับสายฟาร์มครับ ฟาร์มเพื่อที่จะเร่งสร้างทหารนะครับ เพราะว่าทหารต้องใช้เสบียงเยอะครับ เมืองเลเวลสาม หลางหยา สเตตัสเมืองคือพรมคุ้ม defense บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พวกนี้มีส่วนช่วยได้พอสมควรเลยนะครับ ในการออกสงครามครับ เมืองเลเวลสี่ แห่ฝือครับ สเตตัสเมืองคือ ค่าตีเมืองบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โหดมาก เขาบอก ตีกันให้บ้านไหม้เป็นไปเลย เมืองเลเวลสี่ ไทหยวนครับ สเตตัสเมืองคือจำนวนในการฝึกทหารบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก เน้นเอาไปตีเขาเลยนะครับ ในระยะยาวเนี่ยจำเป็นมากครับในการฝึกทหาร เมืองเลเวลสี่ เซงโต สเตตัสเมืองคือค่าคุ้มเมืองบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อมีโจมตีก็ต้องมีค่าคุ้มเมืองเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดใครมีทั้งสองเมืองเนี่ย แหลมแมวครับ เมืองเลเวลสี่ ฮันตงครับ สเตตัสเมืองคือความเร็วในการผลิตไม้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยไม้ใช้เยอะจริงๆครับ ไม่ว่าจะสร้างอะไรก็มีแต่ไม้ไม้ไม้ เลเวลเมืองสี่ ทรงยงครับ สเตตัสเมืองคือจำนวนชิงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม อันนี้ใคร อธิบายได้ คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ น่าจะเป็นโอกาสชิงเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าใช้นี่ถือว่าโกงมากเลยนะครับ เมืองเลเวลห้า ฉางอัน status เมืองคือความเร็วในการสร้างหน้าไม้บวกห้าร้อย ขอบอกว่าโกงมากครับ เมืองเลเวลห้า ใครได้แต่ละเมืองนี้สุดๆครับ เมืองเลเวลยิ่งสูงยิ่งโกงครับ ขอบอกเลย เมืองเลเวลห้า สวีฉางครับ status เมืองคือผลบู attack ทั้งหมดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เยอะมาก สุดๆกันเลยนะครับ เมืองเลเวลห้าเนี่ย ใครได้ เมืองเลเวลห้า เมืองสุดท้ายครับ ฝูหยาง status เมืองคือความเร็วในการเดินทัพตีเมืองบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้โคตรโกงครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเราวิ่ง หนึ่งถึงสิบ เนี่ย มันวิ่งแค่ห้า เราวิ่ง สิบ ครับ โกงมาก สุดท้ายครับ เมืองเลเวลหก ลั่วหยางครับ เป็นเมืองหลวงที่ใครๆก็อยากได้ครับ status คือจำนวนยึดเมืองพันธมิตรบวกหนึ่งครับ โดยปกติเนี่ย ถ้าเกิดเราตีถึงห้าเนี่ย เราจะได้แค่สี่เมืองครับ แต่ถ้าเกิดเราได้เมืองเลเวลหกเนี่ย เราจะได้ห้าเมืองเลยนะครับ โกงเข้าไปอีกครับ ตรงนี้เราสามารถดูได้นะครับว่าเมืองหลวงเนี่ยเป็นของใครบ้างครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการยึดเมืองอยู่ที่กลยุทธ์และยุทธศาสตร์ของหัวหน้ากิลด์เรานะครับ ว่าจะยึดอะไรบ้าง ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ